แค่นี้เอง แค่นี้เองเนี่ย
ทรมาน
ไม่ทรมานอะไรทำให้ดูพี่มารีอ่ะแค่นี้นะ ตอนแรกผมก็ทรมาน
โดนไล่ที่ซะแหละ
ทรมานต้องแบบเกร็งแขนแล้วก็
ไม่ไม่ปกติอ่ะแม่เขาจะให้ทำอย่างนี้ แล้วให้แม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เพื่อให้แม่ทำอย่างนี้ แค่นี้เอง เนี่ยแค่นี้แหละ แล้วแม่ดูตรงเนี้ย มันจะเริ่มหายไป เนี่ยแค่นี้แหละ เนี่ยมันเหมือนแบบทรมานนะแต่จริงๆแม่พอพอแม่ทำไปเรื่อยๆ แล้วแม่ก็พักอ่ะสิบวิพอห้าวิแม่ก็ทำต่อ แค่นี้แหละแม่ก็ดูหนังไป เนี่ย ซื้อนี้ไปอันนึงเนี่ยแค่นี้เลย แต่ถ้าเกิดนั่นหน่อยผมก็จะทำอย่างนี้ แค่นี้แหละแม่แค่เนี้ย
ดูเหมือนง่ายนะคุณยาย
เนี่ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปง่ายกว่านี้อีก แล้วผอมด้วย
อันนั้นยาก
ไม่ยากโอ้คลิปส่งไปแล้วว่าคลิปครอบครัวลองดูดิ
เนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ
เนี่ย
พี่ลองเปิดดิดิ
ฮะ
เร็วคลิปที่คุณยายส่งให้อ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้คือออกกำลังกายแบบเล่นกล้าม
เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มีเลยแล้วก็
เราไม่ได้เล่นกล้ามเราต้องการหน้าท้องให้มันยุบ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าให้มันยุบอ่ะมีแค่นี้เลย
ต้นขาให้เล็กลง
นี่คุณยายอันนี้อายุว่าอันนี้เลย
เนี่ย
เนี่ยเหนื่อยอย่างเงี้ยคุณยายทำอะแทบจะขาดใจเลย
เลยลองทำเหรอ
ทำมาหมดแล้ว แต่ไม่ได้ไงสู้ได้ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งพอแล้ว
พี่ก็ทำได้มาทำให้ดู
แต่ไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยตั้งเข่าอะแล้วแบะแบะแบะอย่างเงี้ยง่ายไอ้เขาออกมาใหม่แล้วไง
มาป้าพี่ก็ทำได้
แล้วก็ไอ้อย่างนี้ก็ง่ายเพราะอย่างเงี้ย ตรงนี้แม่อ้วนใช่ไหม
เออ
แม่อย่างนี้เลยพอจับนี้ปุ๊บแม่นอน แค่นี้เอง แค่นี้เองเนี่ย
เออนั่นแหละ
เนี่ย
ที่ง่ายที่สุดเลยพี่รู้ไหมไม่กินข้าวผอมแน่นอนอาทิตย์เดียวอะ
เนี่ย แค่นี้เลย
ไม่กินข้าวเย็นเจ็ดวันนะผอมเลย
จบ ดีไหม
มา ดูนะ
แค่นี้ผมยังเหนื่อยเลย
เดี๋ยวดูนะ
เหนื่อยแต่มันได้ผลเนาะ
ได้คือได้เลยอ่ะกินนอนให้มันตรง
อะไรก่อน
อ่ะกอดอกอ่ะอ่ะขายก ตัวยกหนึ่งสองสามสิบวิ
ดูหน้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อย่างเงี้ยเนี่ย
เอาอีกรอบนึง
เหนื่อย
แม่ดูดิ ดูเหงื่อดิ
เออได้ได้
เนี่ย
ทำสักห้าครั้งก็จะสองละสามสี่
เอาท่าแบบป้าลูกเอาตีมือ ยกขาขึ้นนอนหงายไป อ่ะชูขาขึ้น
แค่
อ่ะงี้นะ อ่ะเก่งท้อง เอามือตีพื้น
ให้เข่งขัดสิลูกเข่งขัดสิ
อ่ะ เออ
เหนื่อยทีเดียว ต่อไปก็พวกทำอาหารทำไมต้องทำตาเหลือกปากอะแรก
เฮ้ยมันยังอ้วนอยู่ไงยังหายใจไม่ได้เพราะกล้ามท้องมันแข็ง
แย่เลยน่ะ
เห็นไหมขนาดป้าทำแป๊บเดียวดูเหงื่อดิเหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยกว่าสามนาทีอีก
เหมือนวิ่งอ่ะ
เหมือนวิ่งเป็นกิโลบอกแล้วลองได้เลย
เขาเรียก cardio เหรอ
cardio